เมื่อประธานเดินทางมาถึงวัดเหนือแวงน่างก็จะได้กราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะคะค่ะสวดสารพันขณะจุดเทียนชัยชาวคุ้มสวดสารพันส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นในบทโพชฌงคปริตพิธีกรนำสวดมนต์ไหว้พระแปร น้องๆนิสิตนักศึกษาอาราธนาศีลพระสงฆ์ให้ศีลพระสงฆ์นำปฏิบัติสมาธิเจริญจิตภาวนาตัวแทนหน่วยงานจุดเทียนส่องธรรม
ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้า ท่านทายกทายิกาที่เคารพอย่างสูงยิ่ง ก่อนที่ผมจะพูดคุยกับพี่น้องขอยกสุภาษิตนิดนึง สุญญโทโลกังอเวกสุโมกราชะ สัตตาสัตโต สูเจ้าทั้งหลาย จงมาดูโลกนี้อันสการตา ที่คนเขาหมกอยู่แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ นี่คือสุภาษิตที่ขึ้นต้นมาเป็นอย่างนี้เพราะว่าโลกนี้ นะครับประดับด้วยความสวยและความงาม
เออพอยศพอยศ อันนี้พอยศอ่าครับขอบคุณหลายๆอีวาเออดูแลวัดว่าอารามเฮา อ่าขอบคุณพี่น้องเฮาขอบคุณอีพ่ออีแม่ อ่าอามาแม่มาเขามา อ่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วจะเก้าโมงแล้ว อ่าจะเวลาจะเก้าโมงแล้วนะครับต้อนรับคุณพ่อรองศาสตราจารย์ดรสุภกิจศรีปัฏฐา นายกพุทธสมาคมจังหวัดมหาสารคาม นะครับคุณแม่นิตยา ศรีปัฏฐานะครับเนี่ยท่านมาพร้อมกันปีนี้ นะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ย อาจจะมีพลัง นะมีพลัง ใจเทียมเหลืองเลย นายกเทศมนตรีตำบล ตำบลแวงน่าง นะครับ ท่านที่ปรึกษามาก่อนแล้วพ่อสุรฤทธิ์รักษาชาติ
What would you like me to talk about?
In Thai or in English you can do.
Okay. พี่รักอยู่ไหน
จ๋าน้องจ๋าอย่าแช่เชือนเหมือนเคยมา รับเงินเดือนเสร็จสับเพื่อนจับมือ อัวกับลือเจอกันพลันอย่างว่า ทั้งสองคนเพลินนั่งสั่งสุรา ค่อยเจรจาระรื่นหูชูกำลัง
ตัสสานุภาเว นะหามันตรายโย
อภิวาทันจะเขมโต สมัคคาสจิลาโหทะ เอสะพุทธานุสาสนี ติณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในสามัคคีกถา เพื่อเป็นเครื่องประคับประคอง ฉลองศรัทธาแก่บรรดาสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมกัน ในการฟังเทศน์ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา โดยพุทธสมาคมยุวพุทธิกสมาคม พร้อมด้วยคณะเทศบาลตำบลแหวงน่างในวันนี้พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนเทศบาลเมืองมหาสารคามท่านที่ได้มาร่วมกัน โดยเฉพาะ วันนี้เป็นวันที่อากาศดี โยมคนไหนพูดกันวันนี้ขอให้ไปเกิดเป็นนกเอี้ยง นะโยมนะ วันนี้อากาศดีมากเลย อาตมานี่ชอบตั้งแต่ตื่นเช้ามาแล้วตั้งแต่โน่นเที่ยงคืนมาแล้ว เอ๊ะทำไมวันนี้อากาศดีจังน่าจะเป็น ที่ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยจะมาฟังเทศน์ที่บ้านหนองแวงหรือเปล่า วัดเหนือแวงนั่งหรือเปล่านะแต่ก่อนที่อาตมาจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ขอโอกาสจากท่านอาจารย์ พระครูพิสารชัยธรรม รองเจ้าคณะอำเภอ บรบือ นะวัดบ้านค้อที่วันนี้ท่านอาจารย์เดินทางมาจากไกล โน่นมาจากอำเภอบรบือที่ญาติโยมไปฟังเทศน่าจะวันพุธที่แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด นะที่ท่านสร้างพระธาตุไว้แล้วก็สร้างพระ สวยๆไว้ให้ญาติโยมไป นะเชลฟี่กันอยู่ที่โน่นนะ นะแล้วก็ท่านพระครู นะสันติพัฒนาธรรองเจ้าคณะตำบลแวงน่าง เจ้าวาดวัดเหนือแวงน่างพร้อมด้วยท่านครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์ บุญทันอัฏฐกาโมซึ่งท่านก็ไปตลอดไม่ได้ขาด ถือว่าเป็นสายบุญสายนำ นำเราทั้งหลายได้นำมาปฏิบัติในเรื่องของการทำยังไงจะทำให้เราเข้าถึงธรรม ทำยังไงจะทำให้เรามีความสุขพร้อมด้วยคณะสงฆ์ทุกรูป และก็ขอเจริญพรท่านคุณพ่อรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุวจิตศรีปัฏฐา นายกพุทธสมาคมท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ไมตรีจันดาประดิษฐ์คุณพ่อผู้เป็นนายกยุวพุทธิกสมาคมกับ นะ วันนี้นิโยม โดยเฉพาะเราเป็นชาวพุทธ เราฟังเทศน์ฟังธรรมมามากมายเนี่ยเราจะเชื่อในอะไรในขณะที่เราเป็นชาวพุทธในขณะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชน เราฟังเทศน์ฟังธรรมมาเยอะเราเรียนศึกษาธรรมะมาเยอะได้ยินข่าว ทั้งข่าวที่ดีทั้งข่าวไม่ดีทั้งข่าวด้านลบมาเยอะเนี่ย ญาติโยมจะเชื่อในอะไร โยมลองคิดในใจว่าจะเชื่อในอะไร จึงจะสามารถทำให้เรานั้นมั่นคงในพระศาสนา มั่นคงในพระสัทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า โยม วันนี้โยมมาทั้งหลายเนี่ยให้โยมเชื่อในสิ่งที่อาตมาพูดไปนี้นะแต่ว่าอย่าเพิ่งเชื่อฟังไปก่อน ฟังไปก่อนแล้วค่อยเชื่อ อันดับแรกเขาบอกว่า ถ้าเราเป็นชาวพุทธตอนนี้มีคนมากล่าวตู่มากมายมีคนมากล่าวอย่างโน้นอย่างนี้จมตีพระมากมายซะเหลือเกินพระทำเสียก็มากมายหลายสิบลูก โยม ให้เราคิดอย่างนี้นะโยม เงินที่เราบริจาคไปเนี่ย ช่วงที่เราบริจาคเราบริจาคด้วยศรัทธา ใช่ไม่ใช่ โยมบริจาคเงินตอนแรกบริจาคด้วยศรัทธา ศรัทธาแรงกล้าเราจึงสามารถโอนเงินเป็นพันเป็นหมื่น ไปให้ท่าน ช่วงนั้นเราศรัทธาศรัทธาเพราะอะไร ศรัทธาเพราะเราตั้งมั่น เชื่อมั่นในเงินในปัจจัยที่เราโอนไปให้เราส่งไปให้ จะอนุเคราะห์สงเคราะห์ หน่วยงานนั้น บุคคลเหล่านั้น เนี่ยเราศรัทธาเราจึงสามารถทำไปได้ ศรัทธานี่แหละเรียกว่า ในทางพระศาสนาพระพุทธเจ้าจึงบอกว่ากัมมศรัทธา เชื่อในอะไร เชื่อในการกระทำ เชื่อในผลของการกระทำ เชื่อในสิ่งที่เรากระทำเพราะเราเชื่อไงว่าเราจะช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นได้ ดังนั้นในพระศาสนาครั้งแรกพระพุทธเจ้าจึงบอกว่ากัมมศรัทธา เชื่อในผลของกรรมกรรมในที่นี้ก็คือการกระทำ โยมตั้งใจทำไปแล้วโอนเงินไปแล้วมีจิตใจมั่นคงไปแล้วมีความสุขไปแล้ว ญาติโยม อิ่มใจแล้วนั่นเห็นบ่มีแต่สายบุญทางนั้น โอนไปแล้วมีความสุขไหมมี มีความสุขมากอิ่มเอิบมากเพราะเราได้ไปช่วยเหลือบุคคลที่ด้อยโอกาสขาดโอกาส เรามีความสุขอย่างยิ่งเลย แต่พอมาภายหลัง เราได้ยินสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นโยมมีความสุขหรือโยมมีความทุกข์ ถามหน่อย ตอนนี้มีความสุขหรือมีความทุกข์ ขอให้เรารักษาจิตอันเอิบอาบของเราไว้โยมจิตดวงแรก เข้าใจนะ จิตดวงแรกคือจิตที่ทำให้เรานั้นมีความสุขเข้าถึงสวรรค์ก็คือจิตดวงแรก จิตดวงที่สองมันไตร่ตรองผ่านการไตร่ตรองแล้วใคร่ครวญแล้วดังนั้นจิตดวงแรกคือจิตดวงเลื่อมใสศรัทธายิ่งต่อพระศาสนาดังนั้นผลที่เราได้ ก็คือความสุข แต่เงินปัจจัยที่เราไปให้ท่าน เป็นกรรมของท่านแล้ว โยมเข้าใจนะ เพราะท่านบริหารไม่เป็นบริหารไม่ดีเป็นกรรมของท่านเป็นเรื่องกรรมของท่านของฉันได้บริบูรณ์แล้ว อันดับแรกก็คือ กรรมศรัทธา ขอให้โยมทั้งหลายจงเชื่อในกรรมคือผลของ สิ่งที่เราได้ทำไปอันที่สองพระพุทธเจ้าบอกว่า เชื่อในวิปากศรัทธา วิปาก หมายความว่า ถ้าโยมเป็นชาวพุทธที่แท้จริงเนี่ยต้องเชื่อว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เหมือนกับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมของเราทั้งหลาย คนที่ทำดี ย่อมได้รับการยกย่องสรรเสริญ ไม่มีตกอับ เราจะเห็นว่าผู้ที่ตกอับทุกวันนี้ผู้ที่ได้รับสิ่งไม่ดีทุกวันนี้เพราะอะไร เพราะผลของกรรมของเขา เขาทำไม่ดีเองเราไปทำให้เขาไม่ดีไหมไม่ ตัวของเขาเอง ตัวของบุคคลนั้นเอง ไม่ใช่เรา เขาทำเองดังนั้นเขาได้รับผลของการที่เขาได้ทำสิ่งไม่ดีก็เป็นเรื่องของเขา แต่พวกเราเนี่ยได้บุญได้กุศลเหมือนกับญาติโยมมาตอนเนี้ย ตั้งใจมานี้เราไม่ได้มาอย่างอื่น เรามาอะไร มาทำบุญ โยมอยู่นี่ เขามาตอนแรกปุ๊บมองหาหยังอาตมาเสือได้เลยว่า มองรับบริจาค ใช่ไม่ใช่โยม เดินเข้ามานี่ไม่มีใครดอกมองไปหาลงท่านมีบ่นอบ่เลยอาตมารับประกันได้ โยมอยู่นี่มาอยู่นี่อันดับแรกตู้บริจาคจุดบริจาคเพิ่นอยู่ไสนอ สิไปทำบุญ มาอันดับแรกมองเลย นี่อันดับแรกเรียกว่าโยมได้อะไร ได้ศรัทธา ศรัทธาว่าเราบริจาค ทำบุญวันนี้บุญกุศลจะรักษาเราเกื้อหนุนเรา อย่างน้อยก็ช่วยทนุบำรุงพระศาสนา ศาลาหลังใหญ่ บ่มันสั่งโดยเงินบาท หลังใหญ่หลังเนี้ยที่เรามาใช้ทุกปีเนี่ย ญาติโยมมาใช้เนี่ยดังนั้นเราทั้งหลายเนี่ย เชื่อในผลของการทำดีเราเข้ามาทำดี